การตกปลาคือกีฬาและการหาเลี้ยงชีพอย่างหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนทำบาปควรหาโอกาสไปทำบุญด้วย ลองใหม่นี่ดู โดน โดนครับ โดนไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลยไซส์แว้นเต็มปากนะครับ ไซส์แว้นเต็มปากเลย ไม้เดียวไซส์แว้นเต็มปากเลย อือหือกินแบบหิวด้วยมันหนาวนะ เนี่ยครับ เต็มปากเลยนะนะ จะเอาคำไหนมาเต็มกว่านี้อีกแล้วไม่มีอีกแล้วเนี่ยเข้าไปในปากในคอแล้วเลย นะครับ ใช้แว่นนี่ปากเริ่มฉีกแล้วของตัวนี้ ใช้มานานแล้วเดี๋ยวใกล้จะปลดระวางแล้ว นะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ช่อนไซแว้น อันนี้ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับเนี่ยหมายนี้เข้าท่านะครับอาจจะได้หลายตัวอยู่ เดี๋ยวลองดูว่าจะมีแต้มอื่นอีกไหมนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกบยางใบโพธิ์ และโหน่งโป้งชึ่งสีชมพูนะครับนี่เต็มปากฝากผลงานด้วยครับ